ครับพี่น้อง ว้ายเมื่อคืน ฝนตกแฮงฟ้าเหลื่อมได้ออกเลยพี่น้อง เปื้อนๆ โอ้ไปตกกลางดึกพุ่น ตกกลางดึกแฮง ตกกลางดึกโพด เลยบ่ได้ซ้ำ ไผเนาะดังไฟ คือมีฮอดปอกฮอดไฟบัดนี้ อยู่พุ่นบ่เพิ่น ไฟอยู่หนองพุ่น คือเอารถไปจอดไปอยู่หนอง โอ้ คักแฮง บ่หมานเลยเมื่อคืน โอ้ กูสบายเลยบัดนี้ โอ้ โอ้ <laughs> ดังไฟเฮ็ดอีหยังอะ มาหยังหลง อ้าวนี่แล่นมานำอีกแล้ว ดังไฟ เนาะขี่รถไปไสบัดนี้ วู้ ไปไส เอ๊ะขี่รถบุกกันหน้ามาเลยบัดนี้ <laughs> จ้างไง โอ้แว่นตาพอ ปิดแน่หัว เดือม <laughs> ไปไส วู้ ขี่ไปทางใด <laughs> เออ เอ้ยช่วย มึงนี่บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดอีหยัง ได้อีหยัง หน่อไม้ ว่าจะได้เฮ็ด ว่าจะได้เฮ็ดวะ ได้อยู่หาเห็ดเมื่อวาน โอ้
พากันไปเขาออกมาหากระตาสองกระตาแหละ
ไปหาอยู่ไส
พูนอยู่หานั่งเหงา
โอ้ไปไกล
ใกล้ แถวบ้านเขาที่หมองหาเขาก็ไปหากันคุณ
<laughs> แม่นล่ะกะซั่นเนาะ แถวบ้านก็บ่มี
หมองหาบ้านเขาเขาขาย
ว่าบ่ได้ซื้อเบียร์มาฝาก มื้อแลงใส่มันฝากไว้ให้ เพิ่นดังไฟเฮ็ดอีหยัง โอ้หน่อไม้ หน่อไม้กำลังหน่องามเลยซั่น แล้วพอดีแกงพอดีต้ม
นี่กับแก้ว นี่ไม้ป้าก็เลยไปสับเอาเห็น
โอ้กำลังงามเลยหน่อ
ตะบุตะบิ
เห็นมื้อเช้าเพิ่นสับไปเฮือนสองหน่อใหญ่
หน่อไม้ไล่ก็เกิดหลายอยู่ได้เพราะว่าสิสับไปหนึ่งไว้
โอ้ยบ่ได้เอาเบ็ดมาลองวี่เบิ่งอยู่นี่ บ่ได้ ถือเบียร์มาเช้า อื้อ เสียงน้ำตุดๆเลย เสียงน้ำโตด ได้เอาปืนมายิงปลา เพื่อนๆ สิได้หาปืนมายิงปลาแล้วนี่เนาะน้ำ ปืนยิงปลาหมดเท่านั้นล่ะ นี่ล่ะบังยิงปลา จักหน่อยนี่เว้ยน้ำใสคักแห้ง หมดเท่านั้นล่ะแถวนี้ น้ำใส บรรยากาศบ้านเฮา หน่อไม้เพิ่นคือหลายแท้ นี่แหละพระเจ้าไปปลูกไว้ เบิ่งหน่อไม้เพิ่นเขาปลูกหน่อไม้มา โอ้โธ่ต้นหน่องามใหญ่ สวน บ้านก็ไหล โอ้แม่นวัดเลยพี่น้อง หน่อไม้ของเขา หน้ากำลังออกหน่อ เบิ่งมันจะหน่อใหญ่งาม สวนเขาดอกว่ามัน <laughs> โอ้เอาเบ็ดมาวี่ลองเบิ่งแล้วนี่จังหน่อย เพื่อน ไปใส่หลง แล้วก็ไปก็มามันนี่ โดดน้ำบ่ โดดอยู่บ่ มันจะโดดน้ำบ่ เอ้ย ลงว่าสิโดดน้ำ โดดเบิ่งกาอยู่บ่ เอ้า โดด กะโดดอยู่บ่ โดดเบิ่งพูนย่างไปกลาง บ่กล้าบักหลง เอาโดดเอาให้โดดนะนางเสย เอาโดดนะ โดดเล่นเบิ่ง ลงไอ้ลง ลง โดด เอาคือบ่โดด ยังเหรอ ไปโดด ดูก็มาเลยครับสบายใจสุดละ อ่ะพี่ เด้อเด้อแลน โอ้ยน้ำนี่แหละดักยิงปลาจังหน่อยปลาขึ้นน้องเอ้ยปืน ชากแห้ง ไปแลน โอ้เพิ่นคือบ่เอาไม้เอาหยังออก ไม้เอาหยังออกแล้ว พระเอกมิวสิกนั่งสบายเลย คากแห้ง จักหน่อยจอบยิงปลาครับ เดี๋ยวถาปืน สั่งปืนอยู่ สั่งปืนผา ปืนผายิงปลา โอ้ย เป็นตายิงเลยจักหน่อยน้ำใสนี่ นั่งง่อยยิงอยู่ต้นไม้ครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานเด้อ คักแฮง เออ สบายคักเลย โอ้โห มีบังพร้อม พระอภัยมณี เป่าปี่ <laughs> ฮะ พระอภัยมณี เป่าปี่ ใส่แว่นตาพร้อม ฮะ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้นำนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แหละครับ สายเขียว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ